ถ้าไม่อยากตายจงอย่ามองขึ้นไปบนฟ้าเด็ดขาด สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Skyline ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน 30 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ หากใครพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ ในคืนที่เงียบสงบณเมืองลอสแองเจลิสจู่ๆก็มีแสงประหลาดจำนวนมากล่วงตกลงมาจากท้องฟ้า โดยแสงประหลาดพวกนั้นได้ล่วงตกลงมายังพื้นโลก เอเลนและเจลอดหรือสองสามีภรรยาได้ตื่นขึ้นมาตอนกลางดึก โดยแสงพวกนั้นได้ลอดเข้ามายังหน้าต่างของทั้งคู่ ซึ่งในขณะที่เจลอดกำลังสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่นั้น เขาก็ได้บังเอิญมองไปเห็นประกายแสงสีฟ้าประหลาดที่นอกหน้าต่าง แสงพวกนั้นได้ดึงดูดเจลอดให้จ้องมองมันราวกับมนต์สะกด ในขณะเดียวกันดวงตาของเขาก็เริ่มกลายเป็นสีขาว และมีเส้นเลือดโผล่มาที่ใบหน้า ตัดมายัง 15 ชั่วโมงก่อนที่เหตุการณ์ทุกอย่างจะเริ่มต้นขึ้น เอเลนและเจลอดได้เดินทางขึ้นเครื่องบินมายังลอสแองเจลิสเพื่อเดินทางมาเยี่ยมเทอร์รี่หรือเพื่อนสนิทของเจลอด ซึ่งพอทั้งคู่มาถึงสนามบิน เทอร์รี่เนี่ยก็ส่งรถลิมูซีนสุดหรูไปรับทั้งสองมายังอพาร์ตเมนต์ของเขา โดยเทอร์รี่ได้อาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ชั้นบนสุดแห่งนี้ร่วมกับแคนดิสหรือภรรยาของเขา และเดนนิสหรือเลขาสาว ซึ่งเทอร์รี่เนี่ยก็ดีใจมากที่เจลอดมาเยี่ยมเขาในวันเกิดเพราะทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เจอกันนานแล้ว เทอร์รี่เนี่ยจึงชวนเจลอดและเอเลนไปเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำ โดยเจลอดได้แสดงความยินดีกับเทอร์รี่หรือเพื่อนรักของเขาที่ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิง และได้มีชีวิตที่มีความสุข ทั้งสองได้พูดคุยและถามไถ่กัน จนกระทั่งจู่ๆพวกเขาทั้งหมดก็ได้มองไปเห็นฝูงเฮลิคอปเตอร์จำนวนมากที่บินผ่านหน้าพวกเขาไป แต่ในตอนนั้นพวกเขาก็ยังไม่ได้สนใจอะไรนัก แต่มาที่ตอนเย็น เทอร์รี่ได้จัดงานเลี้ยงวันเกิดของเขา และได้เชิญแขกมาร่วมงานมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรหรือเพื่อนที่เป็นนักเขียนบทชื่อดัง เขาเนี่ยจึงแนะนำเลให้เจลอดได้รู้จัก เลจึงบอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้มาร่วมงานกับเจลอด ซึ่งพอเจลอดได้ยินแบบนั้น เขาเนี่ยก็ไม่เข้าใจ เทอร์รี่จึงได้เข้ามาอธิบายว่า ความจริงแล้วเขาเนี่ยอยากชวนเจลอดมาทำงานกับเขาที่ลอสแองเจลิส โดยการย้ายบ้านมาลงหลักปักฐานกับเขาที่นี่ เจลอดเลยบอกว่าเขาเองก็อยากย้ายมาทำงานกับเทอร์รี่เหมือนกัน แต่เขาไม่รู้ว่าเอเลนหรือภรรยาของเขาเนี่ยจะโอเคกับเรื่องนี้หรือเปล่า เพราะทั้งคู่เนี่ยยังไม่เคยคุยกันเรื่องนี้มาก่อน เจลอดนี่จึงขอตัวไปคุยกับภรรยาของเขาทันที แต่ยังไม่ทันที่ทั้งสองจะได้คุยกัน พวกเขาเนี่ยก็ดันมีเรื่องใหญ่กว่านั้นที่ต้องคิด โดยเอเลนได้บอกกับเจลอดว่าเธอเนี่ยกำลังตั้งท้อง พักหลังเธอรู้สึกคลื่นไส้บ่อยมากเลยซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจถึงได้รู้ ซึ่งเธอเนี่ยอยากบอกเรื่องนี้กับเจลอดนานแล้ว เจลอดพอได้ยินแบบนั้น เขาเนี่ยจึงดูไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เพราะเขายังไม่พร้อมที่จะมีลูก มันเลยทำให้ทั้งสองเนี่ยเริ่มมีปากเสียงกัน หลังจากงานปาร์ตี้จบ เลเนี่ยจึงขอมาค้างที่อพาร์ตเมนต์ของเทอร์รี่อีกคน เทอร์รี่เลยบอกให้เลไปนอนที่ห้องนั่งเล่น ส่วนเจลอดและเอเลนก็ให้ไปนอนที่ห้องพักของเขา แต่มาที่ตอนกลางดึกของคืนวันนั้น จู่ๆก็เริ่มมีแสงสว่างร่วงตกลงมาจากท้องฟ้าเป็นจำนวนมาก และจากแสงนั้นมันเนี่ยจึงทำให้เลที่กำลังนอนหลับอยู่ในห้องนั่งเล่นตื่นขึ้นมาเป็นคนแรก โดยเขาได้มองออกไปนอกหน้าต่าง และเริ่มถูกแสงประหลาดดึงดูดให้เดินเข้าไปหา เดนนิสเนี่ยจึงพยายามถามกับเลว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่มันเนี่ยก็ไม่ทันแล้ว เพราะจู่ๆเลเนี่ยก็ได้หายตัวไปต่อหน้าต่อตาของเธอ เจลอดจึงเข้ามาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่เขาเนี่ยจะได้หันไปมองแสงประหลาดนั่น และเริ่มถูกมันสะกดจิตเช่นเดียวกับเล แต่โชคยังดีที่เทอร์รี่เนี่ยได้โผล่มาขวางเจลอดเอาไว้ โดยเจลอดมีอาการชักเล็กน้อย ก่อนที่สติของเขาจะเริ่มกลับคืนมา จากนั้นแสงประหลาดจึงเริ่มลอยกลับขึ้นไปบนท้องฟ้า และได้หายไปราวกับว่ามันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งหลังจากที่เจลอดได้สติ เอเลนจึงพยายามเข้าไปถามว่าเขาโอเคไหม เจลอดเลยอธิบายว่าเขาเนี่ยไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ราวกับว่าตัวเองเนี่ยกำลังถูกแสงพวกนั้นสะกด จากนั้นพวกเขาจึงได้แอบมองออกไปที่นอกหน้าต่างและได้ไปเห็นคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังยืนอยู่บนชั้นดาดฟ้า และด้วยความสงสัย เทอร์รี่เนี่ยจึงกะว่าจะขึ้นไปดู เพื่อดูว่าคนพวกนั้นเนี่ยกำลังยืนมองอะไรกันอยู่ เจลอดเนี่ยจึงอาสาว่าจะไปกับเทอร์รี่ด้วย เทอร์รี่จึงได้เข้าไปหยิบปืนของเขาออกมา ส่วนเจลอดก็นำกล้องถ่ายภาพของเทอร์รี่ติดตัวไปด้วย เพื่อหวังจะไปถ่ายภาพเหตุการณ์ทั้งหมดมาให้ทุกคนดู ซึ่งในขณะที่เทอร์รี่กับเจลอดกำลังจะเดินขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้า ในระหว่างทาง พวกเขาเนี่ยก็ได้บังเอิญไปเจอกับชายแก่คนหนึ่งเข้า ซึ่งดูเหมือนว่าชายแก่เองก็ไม่รู้ว่าข้างนอกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเช่นกัน เทอร์รี่เลยบอกให้ชายแก่รีบกลับเข้าไปในห้องซะ จากนั้นเขาและเจลอดจึงรีบขึ้นไปที่ชั้นดาดฟ้าทันที แต่กลับมาที่ห้องพัก เดนนิสได้พยายามเปิดดูทีวี เพื่อหาข่าวรายงานถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ทว่าช่องทีวีทุกช่องเนี่ยก็ดันไม่มีสัญญาณ รวมถึงสัญญาณมือถือก็เช่นกัน ตัดมาที่เทอร์รี่และเจลอดหลังจากที่ทั้งคู่มาถึงที่ชั้นดาดฟ้า ทั้งสองก็ได้มองไปเห็นกลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่ ก่อนที่จู่ๆแสงประหลาดสีฟ้าจะร่วงตกลงมาจากท้องฟ้าอีกครั้ง และไม่นานมันเนี่ยจึงเผยให้เห็นยานบินขนาดมหึมานับสิบที่ลอยปรากฏออกมาต่อหน้าทั้งคู่ ซึ่งดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด โดยยานบินพวกนั้นได้ส่งแสงสีฟ้ามายังพื้นโลก และเริ่มดูดเอาผู้คนในเมืองกลับขึ้นไปบนยานของพวกมัน เทอร์รี่และเจลอดที่เห็นแบบนั้นจึงรีบใส่เกียร์หมา และพยายามจะวิ่งกลับไปที่ห้องทันที แต่ทว่าประตูเนี่ยก็ดันล็อก ตอนนี้พวกเขาไม่มีเวลาแล้ว ยานบินลำหนึ่งได้ผ่านมาเห็นพวกเขาทั้งสองเข้า แต่โชคยังดีที่ในตอนนั้นเอเลนได้โผล่มาเปิดประตูให้ทั้งคู่ซะก่อน พวกเขาเนี่ยจึงสามารถรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด จากนั้นทั้งสามจึงรีบกลับมายังห้องพัก ในเวลาต่อมาเจลอดได้นำภาพที่เขาถ่ายออกมาให้ทุกคนดูมันเลยทำให้พวกเขาเนี่ยรู้แล้วว่าตอนนี้โลกของพวกเขาเนี่ยกำลังถูกสิ่งมีชีวิตบางอย่างโจมตีอยู่ โดยมันเนี่ยได้ใช้แสงประหลาดพวกนั้นสะกดจิตผู้คนที่มองก่อนจะมาจับตัวคนเหล่านั้นกลับไป เทอร์รี่เลยกะจะไปเตือนชายแก่ที่ห้อง ในขณะเดียวกันเจลอดก็ได้สังเกตไปเห็นรอยฟกช้ำที่ท้องของเขาซึ่งดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะเกิดขึ้นตอนที่เขามองเจ้าแสงนั่น ส่วนแคนดิสในขณะที่เธอกำลังดูภาพเอเลี่ยนจากกล้องอยู่นั้นเธอเนี่ยก็ได้บังเอิญไปเห็นภาพของเทอร์รี่หรือสามีของเธอที่กำลังมีอะไรกับเดนนิสหรือเลขาของเขาอยู่มันเลยทำให้เธอได้รู้ว่าสามีของเธอเนี่ยแอบมีชู้นั่นเอง แต่กลับมาที่เทอร์รี่เขาได้เข้าไปหาชายแก่ที่ห้องเพื่อขอให้ชายแก่เนี่ยรีบหนีไปพร้อมกับพวกเขา แต่ทว่าในขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่ยานบินเอเลี่ยนลำหนึ่งก็ได้โผล่มา ซึ่งดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะกำลังมองหาผู้ที่รอดชีวิตอยู่ ทั้งสองเนี่ยจะรีบไปซ่อนตัวทันที โดยเอเลี่ยนตัวนั้นได้ใช้หนวดของมันเข้ามาตรวจสอบหาสิ่งมีชีวิตภายในห้องของชายแก่ ทั้งสองจึงพยายามซ่อนตัวให้เงียบที่สุดเพื่อที่มันเนี่ยจะได้ไม่เจอตัวพวกเขา แต่ทว่าหมาของชายแก่ก็ดันส่งเสียงร้องออกมาซะก่อนมันเลยทำให้เอเลี่ยนรู้ตัวและได้จับชายแก่กับหมาของเขาไปทันที เทอร์รี่จึงรีบอาศัยจังหวะนั้นวิ่งหนีออกมา โดยเขาได้กลับมาเตือนกับทุกคนว่าเราต้องออกไปจากที่นี่แล้ว เจอร์ลอดเลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เทอร์รี่เลยเล่าว่าพวกมันเนี่ยได้จับตัวชายแก่ไปแล้วหากเราอยู่ที่นี่ต่อเราก็อาจจะโดนพวกมันบุกมาจับตัวไปเช่นกัน แต่เอเลนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยเพราะข้างนอกนั้นมันอันตรายเกินไปตอนนี้ที่เมืองของพวกเขามันเต็มไปด้วยเอเลี่ยนหากออกไปก็อาจจะเสี่ยงถูกพวกมันเจอตัวได้ง่าย โดยในจังหวะที่ทุกคนกำลังถกเถียงกันอยู่นั้นเอเลี่ยนตัวหนึ่งก็ได้โผล่มาที่หน้าต่างมันเลยทำให้พวกเขาเนี่ยต้องรีบไปซ่อนตัว ซึ่งหลังจากที่มันไปเทอร์รี่เนี่ยก็ได้บอกไปว่ายิ่งเราไปไกลจากเมืองมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีโอกาสรอดมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งเจลอดเนี่ยก็เห็นด้วย โดยแผนของเทอร์รี่คือการรีบหนีไปขึ้นเรือที่เขตท่าเรือนอกเมืองหากไปที่นั่นได้พวกเขาก็อาจจะรอด เจลอดเนี่ยจึงพยายามจะเข้าไปคุยกับเอเลนจนสุดท้ายเธอเนี่ยก็ยอมใจอ่อนและตัดสินใจว่าจะไปกับพวกเขา ซึ่งพอทุกคนวางแผนกันเสร็จทั้งหมดจึงรีบมุ่งหน้าไปยังลานจอดรถเพื่อหวังใช้มันขับไปยังท่าเรือ แต่ทว่าพอมาถึงแคนดิสเนี่ยก็ไล่ให้เทอร์รี่ไปนั่งรถกับเดนนิสหรือชู้ของเขาซะส่วนเธอเนี่ยจะไปกับเจลอดและเอเลน แต่ทว่าในขณะที่ทั้งหมดกำลังจะขับรถออกไปพวกเขาก็ได้มองไปเห็นสองสามีภรรยาคู่หนึ่งที่กำลังเก็บข้าวของกันอยู่ เจลอดเลยพยายามถามว่ามีอะไรให้เขาช่วยไหม สองสามีภรรยาจึงตอบปฏิเสธ พวกเขาเนี่ยจึงรีบมุ่งหน้าออกไปจากอพาร์ตเมนต์กันทันที โดยเทอร์รี่และเดนนิสได้ขับรถนำไปก่อน แต่ทว่าหลังจากที่พวกเขาขับรถออกไปเรื่องที่ไม่คาดฝันก็ดันเกิดขึ้นรถของเขาได้ถูกเอเลี่ยนขนาดใหญ่โผล่มาเหยียบเข้าแต่โชคยังดีที่เทอร์รี่เนี่ยสามารถกระโดดออกมาจากรถได้ทัน เจลอดจึงรีบวิ่งออกไปช่วยเพื่อนของเขา แต่ทว่าสุดท้ายเทอร์รี่เนี่ยก็ถูกเอเลี่ยนขนาดใหญ่ตัวนั้นจับตัวได้และดึงเทอร์รี่หายไปต่อหน้าต่อตาของทุกคน เจลอดและทุกคนเนี่ยจึงรีบขับรถกลับไป ในขณะเดียวกันดูเหมือนว่าตอนนี้จะได้มีเอเลี่ยนตัวหนึ่งหลุดเข้ามายังชั้นจอดรถได้แล้ว โดยมันได้ใช้แสงสีฟ้าล่อตัวคู่สามีภรรยาที่เก็บข้าวของอยู่ออกมา โดยตัวสามีเนี่ยโดนพวกมันจับตัวไป ภรรยาจึงรีบวิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือจากพวกเจลอด จากนั้นทุกคนจึงพยายามจะวิ่งไปยังทางหนีไฟเพื่อใช้มันกลับขึ้นไปยังอพาร์ตเมนต์ แต่ทว่าเอเลี่ยนตัวนั้นก็ไล่ตามทุกคนมาจนทัน โดยมันเนี่ยพยายามจะเข้ามาจับตัวทุกคนไป ซึ่งในตอนนั้นเองจู่ๆก็ได้มีใครบางคนขับรถมาชนเอเลี่ยนตัวนั้นซะก่อน ซึ่งเขาคนนั้นก็คือโอลิเวอร์หรือคนดูแลอพาร์ตเมนต์นั่นเอง และดูเหมือนว่าตัวสามีที่ถูกเอเลี่ยนจับตัวไปเนี่ยจะยังไม่ตาย เขาได้พยายามจะคลานออกมาจากร่างของเจ้าเอเลี่ยน ตัวภรรยากับโอลิเวอร์จึงพยายามจะเข้าไปช่วยสามีออกมา แต่เจ้าเอเลี่ยนที่ยังไม่ตายก็ได้ใช้หนวดของมันโผล่เข้ามาจับตัวสามีเอาไว้ซะก่อน โดยมันได้ดึงเอาสมองของตัวสามีเพื่อนำมาใช้เป็นพลังงาน พวกเขาทุกคนเนี่ยจึงรีบอาศัยจังหวะนั้นวิ่งหนีออกมา โดยพวกเขาทั้งหมดได้มองไปเห็นเจ้าเอเลี่ยนขนาดใหญ่ที่กำลังจ้องมองมาที่ทุกคน มันเนี่ยจึงรีบใช้หนวดเข้าไปจับตัวภรรยาไปทันที ทั้งสี่ได้ใส่เกียร์หมาวิ่งบุกฝ่าจนสามารถกลับเข้ามายังห้องพักได้สำเร็จ ตอนนี้ทุกคนเนี่ยต่างจิตตกและพากันถอดใจที่จะหนีออกไปจากที่แห่งนี้แล้ว เจลอดยังคงโทษตัวเองที่เขาไม่สามารถช่วยเพื่อนรักอย่างเทอร์รี่เอาไว้ได้ ต่อมาพวกเขาเนี่ยจึงเริ่มหารือกันว่าจะเอาไงต่อ โดยโอลิเวอร์หรือคนดูแลอพาร์ตเมนต์ได้เสนอให้ทุกคนซ่อนตัวอยู่ที่นี่เพื่อรอให้ทีมกู้ภัยโผล่มาช่วย ซึ่งตอนนี้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว นอกจากการรอช่วยเหลือจากทางการ คืนนั้นโอลิเวอร์กับเจลอดเลยอาสาว่าจะเป็นคนเฝ้ายามให้กับทุกคนเอง ตัดมาที่ตอนกลางดึกโอลิเวอร์ได้บอกกับเจลอดว่าเขาเนี่ยพยายามใช้กล้องส่องหาพวกเอเลี่ยนมาทั้งคืนแล้ว แต่เขานั้นก็ไม่เห็นพวกมันเลยสักตัว เขาเลยคิดว่าพวกมันเนี่ยอาจจะถอยกำลังไปแล้วก็ได้ ตอนนี้ผู้คนทั้งเมืองได้ถูกจับตัวไปแล้ว หรือไม่แน่ พวกเขาสี่คนก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่รอดชีวิตกลุ่มสุดท้ายแล้วก็ได้ ซึ่งยังไม่ทันขาดคำทั้งหมดก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง โดยพวกเขาเนี่ยได้มองออกไปเห็นว่ามีกลุ่มคนกำลังลุกขึ้นต่อสู้กับพวกเอเลี่ยนอยู่ เช้าวันต่อมา เจลอดได้รู้สึกแปลกๆกับร่างกายของเขา เขาเลยเล่าให้เอเลนฟังว่า ตอนที่เขามองออกไปเห็นแสงนั่นแล้วโดนสะกด เขาเนี่ยสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ไหลเวียนอยู่ในตัว ซึ่งตอนนี้เขาเองก็ยังสัมผัสได้ถึงพลังนั้น จากนั้นวันเวลาก็เริ่มผ่านไป พวกเขายังคงรอการช่วยเหลืออย่างมีความหวัง แต่ทว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่ารอยแผลที่เกิดจากแสงประหลาดนั่น มันจะกำลังลามไปทั่วทั้งร่างกายของเจลอด และเขาเองก็ไม่รู้ว่าแสงประหลาดนั้น มันมีผลอะไรต่อร่างกายของเขาไหม เจลอดที่เริ่มเป็นกังวล เขาเนี่ยจึงเสนอให้ทุกคนรีบหนีไปยังท่าเรืออีกครั้ง แต่ในครั้งนี้พวกเขาเนี่ยต้องแอบออกไปแบบเงียบๆ ทว่าสุดท้ายทุกคนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วย เพราะพวกเขาเคยพยายามจะออกไปข้างนอกนั่น และได้เห็นถึงความอันตรายแล้ว จากนั้นจู่ๆทุกคนเนี่ยจึงได้ยินเสียงเครื่องบินที่กำลังขับผ่านทางมา เจลอดจึงรีบไปเปิดทีวี และเห็นภาพเครื่องบินรบของทางกองทัพนับสิบที่กำลังบินมุ่งหน้าตรงไปจัดการเอเลี่ยนพวกนั้น ซึ่งทางยานแม่ของเอเลี่ยนเองก็ได้ส่งยานเอเลี่ยนขนาดเล็กออกไปจัดการศัตรูเช่นกัน โดยทางฝั่งกองทัพสามารถสังหารเอเลี่ยนพวกนั้นไปได้หลายตัว พวกเขาทั้งหมดพยายามจะบุกเข้าไปทำลายยานแม่ของพวกมัน ซึ่งทางฝั่งเอเลี่ยนเองก็ไม่ยอมง่ายๆ มันได้ส่งเอเลี่ยนไปทำลายเครื่องบินทุกลำที่เข้ามาใกล้ แต่ถ้าว่ามันเนี่ยก็ได้มีเครื่องบินรบลำหนึ่งที่สามารถบุกเดี่ยวเข้าไปใกล้ยานแม่ของพวกมันได้ พวกเขาเนี่ยจึงรีบยิงขีปนาวุธตรงไปที่ยานแม่ของพวกเอเลี่ยนทันที เรียกได้ว่ามันเนี่ยได้พุ่งตรงไปโดนยานแม่ของพวกมันเต็มๆ ยานแม่ของพวกเอเลี่ยนจะเกิดระเบิด โดยยานลำนั้นได้ร่วงตกลงมาจากท้องฟ้า พร้อมเปลวไฟที่ลุกไหม้ไปทั่วทั้งลำ เจลอดและทุกคนจึงต่างดีใจกันยกใหญ่ที่ทางกองทัพเนี่ยทำสำเร็จ แต่พวกเขานั้นก็ดีใจกันได้ไม่นาน เพราะดูเหมือนว่ามันเนี่ยยังมีเอเลี่ยนบางส่วนที่ยังไม่ตาย โดยเอเลี่ยนพวกนั้นได้พากันบินออกมา และเริ่มซ่อมแซมยานแม่ของพวกมันอย่างช้าๆ เจลอดเลยกะว่าจะอาศัยจังหวะที่มันกำลังซ่อมยานแม่หนีออกไปจากที่นี่ เพราะมันน่าจะเป็นโอกาสเดียวของพวกเขาแล้ว โอลิเวอร์เนี่ยจึงพยายามจะเข้าไปห้ามเขา ซึ่งในตอนนั้นเอง ทุกคนก็ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ที่ได้ขับมาลงจอดที่ชั้นดาดฟ้า เจลอดเลยกะว่าจะรีบออกไปขอความช่วยเหลือจากคนพวกนั้น แต่โอลิเวอร์เนี่ยก็ไม่เห็นด้วย เพราะฮอลำนั้นเนี่ยไม่ใช่ฮอกู้ภัย เขาเนี่ยจึงกลัวว่าเจลอดจะพาเอเลนหรือภรรยาของตัวเองไปตาย โดยฮอลำนั้นได้พาพวกทหารมาส่งที่ชั้นดาดฟ้า ก่อนจะรีบบินกลับไปยังฐานทัพ ซึ่งทางเจลอดเนี่ยก็เชื่อว่าหากคนพวกนั้นรู้ว่ายังมีผู้คนที่รอดชีวิตหลงเหลืออยู่ พวกเขาก็น่าจะส่งฮอกลับมารับทุกคนแน่ๆ เขาจึงพยายามจะพาเอเลนขึ้นไป แต่เธอเนี่ยก็ไม่เชื่อว่าฮอลำนั้นจะกลับมารับพวกเขา เพราะขนาดเครื่องบินรบยังถูกพวกมันสอยไปได้ง่าย ๆ เลย แล้วฮอลำนั้นเนี่ยจะไปเหลืออะไร แต่เจลอดก็อยากจะลองเสี่ยงดู โอลิเวอร์เนี่ยจึงเข้ามาตบหน้าเขาเพื่อเตือนสติ พร้อมบอกว่าเขาเนี่ยเห็นรอยแผลบนตัวของเจลอดแล้ว ตอนนี้เจลอดอาจจะกำลังโดนพวกมันควบคุมอยู่ก็ได้ เจลอดเนี่ยจึงเริ่มหัวร้อน และได้เข้าไปจับตัวโอลิเวอร์ยกขึ้นกลางอากาศ โดยใช้มือแค่ข้างเดียว ดูเหมือนว่ารอยแผลพวกนั้นจะทำให้เจลอดเนี่ยมีพลังเพิ่มมากขึ้นเมื่อเขาโกรธนะครับ เจลอดได้พยายามขอให้เอเลนเชื่อในตัวเขาดูสักครั้ง ว่าเขาเนี่ยไม่ได้โดนพวกมันควบคุมจริงๆ เราต้องรีบออกไปจากที่นี่ ซึ่งในท้ายที่สุดเอเลนเนี่ยก็ยอมเชื่อใจสามีของเธอ และตัดสินใจว่าจะหนีไปพร้อมกับเจลอด โดยโอลิเวอร์และแคนดิสตัดสินใจว่าจะรอการช่วยเหลืออยู่ที่ห้องแห่งนี้ เจลอดกับเอเลนเนี่ยจะรีบมุ่งหน้าไปที่ชั้นดาดฟ้าเพื่อขอความช่วยเหลือทันที ซึ่งพอมาถึงพวกเขาเนี่ยจึงพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือจากเหล่าทหาร ในเวลาเดียวกัน ในขณะที่แคนดิสกำลังใช้กล้องส่องดูสถานการณ์ข้างนอกอยู่นั้น เธอเนี่ยก็ได้บังเอิญมองไปเห็นแสงสีฟ้าเข้า มันเนี่ยจึงทำให้เธอโดนสะกดและเดินออกไปที่นอกระเบียง โอลิเวอร์จึงพยายามจะออกมาช่วยเธอ แต่มันเนี่ยก็ไม่ทันการ แคนดิสได้ถูกเอเลี่ยนจับตัวไปต่อหน้าต่อตาของเขา ก่อนที่มันเนี่ยจะโดนพวกทหารยิงจรวดใส่จนตัวแตกไป แต่มาทางฝั่งของเจลอดได้มีฮอลำหนึ่งกำลังขับมุ่งตรงมาช่วยเหลือทั้งสอง แต่ได้ว่าความหวังของทั้งคู่ก็ต้องมลายหายไปต่อหน้า เพราะในจังหวะที่ฮอลำนั้นกำลังจะขับลงมารับพวกเขา มันเนี่ยก็ได้มีเอเลี่ยนตัวหนึ่งโผล่มาจับฮอลำนั้นเอาไว้ พวกเขาเนี่ยจึงได้เปิดฉากยิงใส่เอเลี่ยนตัวนั้นจนร่วงตกไป มันเลยดึงให้ฮอลำนั้นร่วงตกลงไปตาม เจลอดกับเอเลนจึงพยายามจะวิ่งกลับไปที่ประตูทางลง แต่ถ้าว่าเมื่อเปิดประตูทั้งคู่เนี่ยก็ได้เจอกับเอเลี่ยนตัวหนึ่งที่โผล่มาดักพวกเขาเอาไว้ ทั้งสองจึงรีบใส่เกียร์หมาวิ่งหนีมันออกมา โดยมันพยายามจะตามมาเล่นงานพวกเขาทั้งสอง ซึ่งมันเนี่ยได้โผล่มาเล่นงานเจลอดจากด้านหลัง ตัดมาที่โอลิเวอร์ เขาที่พอจะรู้ชะตากรรมของตัวเอง โอลิเวอร์จึงพยายามจะปลิดชีวิตตัวเองซะ โดยการเปิดวาล์วแก๊สเพื่อหวังจะระเบิดห้องแห่งนี้ไปพร้อมกับเจ้าเอเลี่ยนที่โผล่มาเจอตัวเขา โอลิเวอร์ได้ยอมสละตัวเองเพื่อสังหารเอเลี่ยนตัวใหญ่ ในเวลาเดียวกันเจลอดได้ถูกเอเลี่ยนพุ่งเข้ามาเล่นงาน โดยมันได้จับตัวเขาแล้วพยายามจะดึงเอาสมองของเขามาใช้เป็นพลังงาน แต่ในตอนนั้นเองเอเลนก็ได้โผล่มาช่วยเขาไว้ได้ทัน เธอได้ใช้ขวานสับไปที่หัวของมันจนล้มลง มันเนี่ยจึงเปลี่ยนเป้าหมายมาเล่นงานเธอแทน เจลอดจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยภรรยาของเขา โดยเขาได้ใช้พละกำลังทั้งหมดของตนสาวหมัดไปที่เจ้าเอเลี่ยนตัวนั้นแบบไม่ยั้งจนมันแน่นิ่งไป เอเลนเนี่ยจึงพยายามจะพาเจลอดหนี แต่ทว่าในจังหวะนั้นเอง ยานบินลำแม่ของพวกเอเลี่ยนก็ได้โผล่มาต่อหน้าของพวกเขาทั้งสอง เจลอดที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยจึงบอกให้เอเลนรีบหนีไปซะ แต่เธอก็ตอบปฏิเสธพร้อมบอกว่าเธอจะไม่ทิ้งเจลอดเด็ดขาด จากนั้นยานแม่ของพวกเอเลี่ยนก็เริ่มดูดทั้งสองขึ้นไปบนยานของพวกมัน หลายชั่วโมงต่อมา ดูเหมือนว่าตอนนี้เมืองของพวกเขาเนี่ยจะโดนพวกมันยึดครองไปแล้ว และไม่นานหลังจากที่เอเลนได้สติ เธอเนี่ยก็ได้มองไปเห็นร่างของผู้คนมากมายที่โดนจับตัวมา โดยมันเนี่ยได้จับมนุษย์ทุกคนมาเพื่อดูดเอาสมองของทุกคนมาใช้เป็นพลังงาน เอเลนได้มองไปเห็นว่าเจลอดถูกพวกมันดึงเอาสมองไปต่อหน้าต่อตา ซึ่งรายต่อไปเนี่ยก็คือเธอ โดยหลังจากที่มันนำเอาสมองของมนุษย์ไปใส่ไว้ในร่างของเอเลี่ยนตัวอื่น เพื่อใช้มันเปลี่ยนเป็นพลังงาน แต่ถ้าว่าสมองของเจลอดที่ถูกดูดไป มันกลับเป็นสมองที่มีสีแดง ซึ่งแปลกกว่าสมองของคนอื่นที่เป็นสีฟ้า จากนั้นสมองของเจลอดก็ถูกนำไปใส่ไว้ในร่างของเอเลี่ยนตัวหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่มันได้รับสมองของเจลอดเข้าไป จู่ๆร่างกายของเอเลี่ยนตัวนั้นจึงเริ่มถูกสมองของเจลอดเข้าควบคุม ในเวลาเดียวกัน มันเนี่ยก็ได้ยินเสียงของเอเลนที่กำลังกรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว โดยเธอเนี่ยกำลังจะถูกพวกมันเอาสมองไป เอเลี่ยนตัวนั้นจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยเธอทันที มันได้รีบเข้าไปสังหารเอเลี่ยนตัวอื่นที่กำลังจะเข้ามาทำร้ายเอเลน ซึ่งเธอเนี่ยก็ตกใจมาก แต่พอมันได้ใช้มือมาสัมผัสที่ใบหน้าของเธอ เอเลนจึงสัมผัสได้ทันทีว่านี่เนี่ยก็คือเจลอดหรือสามีของเธอ จากนั้นเขาก็ได้วิ่งออกไปเล่นงานเอเลี่ยนตัวที่เหลือเพื่อช่วยเอเลนออกมา และหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปทั้งหมด 4.5 คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป 15% ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด 18% ครับ เช่นเคยครับ หากคุณชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ